สวัสดีค่ะ CoachSimp อินเตอร์ค่ะ วันนี้โค้ชซิมก็จะมา พาทุกคน ไปโหลด ไฟล์ PNG รูปภาพสวยๆของ Happy New Year หรือภาพต่างๆ สวยๆใน Google นะคะ วันนี้เราก็จะไปโหลดกัน โค้ชซิมก็จะมาแนะนำวิธีการโหลดที่ง่ายมากๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะไปที่ลิงก์ก่อน ลิงก์ที่โค้ชซิมได้ส่งไว้ ได้ส่งให้นะคะ ไปที่ลิงก์นะคะ ให้เราคัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์ขึ้นมา แตะคัดลอกปุ๊บ แตะนะคะ แตะเมื่อเขาขึ้นเราก็แตะที่คำว่าคัดลอก ทำการคัดลอกก่อนนะคะ แตะคัดลอกค่ะ เมื่อคัดลอกแล้วให้เราออกไป ที่ Google Chrome นะคะ Google Chrome นี้นะคะ Google Chrome เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็แตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไป แตะเข้าไปก็จะอยู่หน้านี้ ให้เราเอาลิงก์ที่เราคัดลอกติดมือมานะคะ ใส่ไปตรงช่องนี้ค้นหา พิมพ์ที่อยู่เว็บนะคะ ให้เราคัดลอกเสร็จแล้วเราก็แตะเข้าไป แล้วก็กดวาง มันก็จะขึ้นคำว่าวาง เราแตะปุ๊บ มันขึ้นคำว่าวางเราก็วางค่ะ วางแล้วเราก็ไปที่คำว่าไปนะคะ ให้เราแตะ ไปไหนนะ ให้เราแตะคำว่าไป ตรงแป้นพิมพ์นะคะ แตะค้นหา ไปค่ะ เมื่อไปปุ๊บเราก็จะเข้าหน้านี้ เมื่อมาหน้านี้เราก็จะเห็นคำว่า Happy New Year เห็นไหมคะ Happy New Year เราก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะ มีเยอะแยะมากมาย เราจะเอารูปไหนเราก็เลือกมารูปหนึ่ง วันนี้โค้ชซิมก็จะให้ทำรูปนี้นะคะ รูปนี้ รูปนี้เนาะ เมื่อเราเข้ามาแล้ว เราก็ เข้ามาแล้วเราก็แตะนะคะ เอามือแตะไปที่ รูปภาพครั้งหนึ่ง เอามือแตะไปที่รูปภาพครั้งหนึ่ง แตะไปค่ะ แตะที่รูปภาพเสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนเราจะเอารูปภาพนี้ กากบาทออกก่อน ถ้ามีโฆษณาก็กากบาทออกนะคะ ถ้ามีโฆษณาก็กากบาทออกตรงนี้นะคะ เราจะลบโฆษณาก่อนเนาะ ลบปุ๊บ เมื่อลบแล้ว เห็นไหมคะ มันก็จะโหลด เมื่อโหลดขึ้นมาคำว่า Happy New Year ให้เราเอามือเรานะคะ เอามือเราแตะที่รูปภาพค้างไว้ แล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้เรากดคำว่า ดาวน์โหลดรูปภาพ ตรงนี้นะ แตะคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ เราก็แตะดาวน์โหลด แตะดาวน์โหลดค่ะ เห็นไหมคะ มันก็ดาวน์โหลดให้เราละ เขาถามว่าดาวน์โหลดอีกครั้ง พอCoachSimได้ดาวน์โหลดแล้วเราก็ดาวน์โหลดไปนะคะ แตะคำว่าดาวน์โหลด เมื่อแตะคำว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราอยากได้ภาพอื่นหรือไม่เราก็ ไม่เอาเราก็แตะนะคะ แตะที่เครื่องหมายบวก หรือไม่เราก็แตะ back กลับออกไปเลยนะคะ แล้วก็ไปหน้าแรกโดยการแตะเครื่องหมายบวก เสร็จแล้วให้เราไปดูที่แกลเลอรี่ของเราว่าเราได้เอารูปภาพนั้นเข้ามาหรือยังนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม มาแล้ว มาแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อHappy New Year มาแล้ว มันเป็นไฟล์ PNG นะคะ ให้เราไปลองทำดู เข้าไปในแอป ibisPaint จะมาทำ Happy New Year กันเนาะ แอป ibisPaint แอปนี้นะคะ แอปนี้เราก็แตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไป แตะแกลเลอรี่ของฉันค่ะ แกลเลอรี่ของฉัน แกลเลอรี่ของฉันเสร็จแล้ว เครื่องหมายบวก สร้างใหม่เลย เครื่องหมายบวก ซ้ายมือนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เราก็มาดูที่ขนาด ถ้าจะเอา1ต่อ1ก็แตะ1ต่อ1ไปนะคะ ย่อเข้ามา ได้ขนาดแล้วเราย่อขนาดเข้ามาแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาแตะที่ layer แตะที่ layer ตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะที่ layer เสร็จแล้วเรามาแตะที่เครื่องหมายบวก ที่กล้องถ่ายรูป เพื่อที่จะนำภาพ Happy New Year เข้ามา แตะที่กล้อง เห็นไหม เราก็แตะคำว่า Happy New Year เข้ามาค่ะ แตะมาแล้วได้แล้วเห็นไหม เมื่อได้แล้วเราก็ทำการขยายขึ้นนิดนึงนะคะ จัดวางให้เรียบร้อยก่อน จัดวางเรียบร้อยเสร็จแล้วให้ติ๊กที่เครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูก ตรงนี้ แล้วติ๊กที่เครื่องหมายถูก ติ๊กไปค่ะ แล้วเราก็ มาติ๊กคำว่ายกเลิก ตรงนี้นะคะ อย่าลืมต้องติ๊กคำว่ายกเลิก ถ้าติ๊กคำว่าโอเคปุ๊บภาพเราเป็นสีดำทันทีนะคะ ก็แตะเข้าไปค่ะ แล้วเราจะดูภาพรวมเราก็ มาแตะตรง layer ตรงนี้ แตะเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ Happy New Year เข้ามาแล้ว ทีนี้ ลำดับต่อไปเราก็จะเอารูปภาพเราเข้ามานะคะ แตะไปที่ layer อีกครั้งหนึ่ง แตะเข้าไปค่ะ แล้วแต่ที่กล้องถ่ายรูป แตะที่กล้องถ่ายรูป แตะเข้าไป เอารูปภาพเราเข้ามานะคะ ไปที่แกลเลอรี่ของฉัน แล้วก็เอารูปภาพที่ไดคัตมา เราก็ จะเอารูปภาพของเราสวยๆมานะคะ เอาไหนเอ่ย Happy New Year แล้วก็รูปภาพที่เราได้ทำการรีมูฟไว้แล้วนะคะ เอามาก่อน แล้วก็เข้ามาเราก็ทำการขยาย แล้วก็จัดวาง จัดวาง เมื่อจัดวางได้แล้วเราก็ ติ๊กที่เครื่องหมายถูก ติ๊กที่เครื่องหมายถูกค่ะ ยกเลิกค่ะ ดูภาพรวม layer ของเรา เห็นไหม เราได้ Happy New Year แล้ว เห็นไหมคะ เมื่อเราได้ Happy New Year สวยๆแล้ว เราก็เขียน ตอนนี้จัดลำดับให้สวยก่อน จัดก่อน ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง แค่นี้เองนะคะ เราก็ได้ภาพ Happy New Year ที่มี สติกเกอร์สวยๆเข้ามาใส่แล้วในการโหลดนะคะ จำไว้นะคะว่า วิธีการดาวน์โหลดมาถ้าเป็นไฟล์ PNG ปุ๊บ เราจะได้ไม่ต้องไป remove ใหม่นะคะ เราสามารถนำมาใช้ได้เลย นี่ก็คือวิธีดาวน์โหลด รูปภาพสวยๆ รูปอะไรก็แล้วแต่นะคะ รูปดอกไม้ รูปอะไรที่เราอยากได้เราก็ทำการพิมพ์ เดี๋ยวจะย้อนไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าเราอยากได้รูปสวยๆ เราจะทำยังไง เดี๋ยวนะคะ ประวัติการชม ได้แล้ว แตะออกก่อน ประวัติการชม เราได้แล้วนะคะ เราก็แตะออก แตะให้มาอยู่หน้านี้ ถ้าเราอยากได้รูปภาพอะไรให้เราพิมพ์ เอานะคะ อยากได้รูปภาพอะไรพิมพ์เอา โดยการมาพิมพ์ตรงนี้ แตะที่แว่นขยาย แตะที่แว่นขยายนะคะ แตะที่แว่นขยายเสร็จแล้วมันก็จะขึ้น pop-up ขึ้นมาให้เราค้นหาตรงนี้ เราก็พิมพ์ไปเลยว่าเราอยากได้อะไรนะคะ พิมพ์ เอาเช่นวันนี้จะตัวอย่างคือดอกไม้เนาะ จะหาคำว่าดอกไม้นะคะ ดอกไม้ เมื่อพิมพ์คำว่าดอกไม้เสร็จแล้ว ทุกคนมองเห็นนะคะ เนี่ยดอกไม้ พิมพ์คำว่าดอกไม้เสร็จแล้วเราก็ แตะตรงค้นหา แตะไปตรงนี้นะคะ ค้นหาตรงนี้ แตะเข้าไปค่ะ ค้นหาปุ๊บ เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่เห็นไหมคะ ดอกไม้ในไฟล์ PNG มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก วิธีการดาวน์โหลดเราก็ทำเหมือนตอนแรก วิธีการดาวน์โหลดก็คือ แตะที่รูปดอกไม้ ดอกใดดอกหนึ่งที่เราอยากได้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แตะปุ๊บ มันก็จะโหลดนิดนึงนะคะ มาแล้ว เมื่อมาแล้วมันจะอยู่ด้านบนนะคะ แตะอยู่เป็นภาพแรกเลย เราก็ปัดขึ้นไป ปัดขึ้นไปจนเรามาเจอคำว่าดาวน์โหลด ไฟล์ PNG อันนี้นะคะ เมื่อเจอคำว่าดาวน์โหลดเราก็แตะคำว่าดาวน์โหลด เขาก็จะทำการโหลด เราก็ปัดขึ้นไปหน่อยค่ะ ปัดขึ้นไปเห็นเขาโหลดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็รอจนกว่าพื้นดอกไม้เป็นสีดำ เห็นไหมคะ พื้นดอกไม้เป็นสีดำ เมื่อดอกไม้เป็นสีดำแล้ว ให้เราใช้มือนิ้วชี้เราแตะไปที่รูปภาพ แล้วมันเด้งขึ้นมาคำว่า ดาวน์โหลด เด้งขึ้นมาคำว่า Download เราก็แตะคำว่า Download รูปภาพ อันนี้นะคะ แตะอันนี้นะ แตะเข้าไปค่ะ เขาก็จะบอกว่า Download เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ มันก็คือเรียบร้อย เมื่อถึงตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ไปที่แกลเลอรี่ของเราเลย โดยการกดปุ่ม Home ออกไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้อง back กลับ กดปุ่ม Home ปุ๊บ ไปดูที่แกลเลอรี่ของเรา เห็นไหมคะ นี่ดอกไม้มันก็มาละที่แกลเลอรี่ของเรา เมื่อเราได้ดอกไม้เราก็จะเอาไปใส่ในภาพเรา เราก็แตะเข้าไปในแอปเมื่อกี้นี้นะคะ แอปที่แต่งรูปปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ layer เข้าไปที่กล้องถ่ายรูป ไปเอาภาพเข้ามาดูนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ย่อขนาดลงมาค่ะ เอามือซูมย่อขนาดลงมาได้แล้ว เห็นไหม เราก็ได้รูปดอกไม้มาอีกช่อนึงแล้วนะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลย นี่ก็คือวิธีการไป Download รูปภาพสวยๆจาก Google นะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลย ยิ่งมือใหม่หัดทำยิ่งทำง่ายมากนะคะ คลิปนี้CoachSim ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะ การเรียนการสอนของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ CoachSim ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ